น,นี่ก็น้องป้าน้องพี่น้องเนาะน้องปูน้องป้าก็น้อก็จะกัดเขาตัดน้ำเนอะก็จะมาทะเลทงแล้วเนาะนี่ทงนี่แล้วหมดแล้วนี่ไปเบิ่งต้นไม้เด้อพี่น้องไม่ปีต้นนี่ประมาณร้อยกาปีช่องร้อยเลยละ nó ngày nhai màn sóng ốm thì nó rồi xuống cái bao màn chỉ xịp mệt được bye ท้องไหนตรงหน้าเนาะธรรมชาติบ้านเราเข้าบป็นต้นดิบซีอยู่ต้นนี้ซีแล้วนะตัวนี้กองเฟืองเฟืองซีแล้วเข้าไปบ้าน ออกมาก็มีลุมหมกโม,นะโม่แล้วกำลังชิปปุ๊กโมนี่แหละพี่น้องเลยก็คุดเด้๋ยชอ่องสามลอยฝากกดไลคก์กดแชรก์กดติดตามทั้ทงสองนี่เด้อพี่น้องเด้อสองยูทูบเบอร์สองมู่เมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อเขาจบเพียงสำเนาสบายดี